สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวสั้นๆเกี่ยวกับตู้ rerun ใน patch 2.6 นะครับ ทั้งตู้ตัวละครและตู้อาวุธเลย อาจจะไม่ได้พูดในส่วนของตัวละครอายาโตะนะครับ เพราะว่าอยากจะทดลองเล่นเองให้ชัวร์ก่อนดีกว่า ของอายาโตะเนี่ยน่าจะได้ทำอีกทีตอนช่วงที่ตัวละครมันออกมานะครับ ผมรอดูกันได้เลย แต่ในวันนี้เนี่ยผมขอรีวิวในส่วนของตู้ rerun ก่อนก็แล้วกันนะครับว่ามันมีความคุ้มค่าในการกดมากน้อยแค่ไหน แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมหน่อยละกัน นั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเอง ร้านเติมเงินเกมราคาถูก บริการไว ไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile Genshin Impact ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของตู้ตัวละคร rerun patch 2.6 เนี่ย มันก็ได้มีข่าวลือมาเยอะอยู่พอสมควรเลยนะว่ามันน่าจะเป็นอายากะแล้วก็เวนติ ซึ่งเท่าที่ดูมามันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ในส่วนของตู้อาวุธเนี่ย ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นอาวุธประจำตัวของ 2 ตัวนี้อย่างแน่นอน โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายข้อดีและข้อเสียของตัวละคร 2 ตัวนี้ให้ฟังกันนะว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้าง อายากะเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ในตำแหน่ง Main DPS ครับซึ่ง playstyle โดยรวมของอายากะเนี่ยมันค่อนข้างเข้าใจง่ายมาก เพราะว่า skill ของน้องเขาเนี่ยมันไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเยอะมาก แถมใน tier list ทางเว็บไซต์ต่างๆ ก็ยังบอกไว้อีกว่าอายากะเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้แรงที่สุดในเกมแล้ว ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมใช้มาเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันแรงมากๆครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า damage ส่วนใหญ่ของอายากะเนี่ยมันมาจาก ulti ของน้องเขาซะส่วนใหญ่ ซึ่ง ulti ของน้องเขาเนี่ยมันใช้พลังงานธาตุเยอะแถมวง ulti ของน้องเขาเนี่ยมันจะทำ damage ไปข้างหน้า โดยในระยะของ ulti เนี่ยมันจะไม่ค่อยกว้างมาก ซึ่งมันก็ใช้สู้กับบอสได้ค่อนข้างดีเลย แต่มันอาจจะใช้สู้กับศัตรูตัวเล็กได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะถ้ายิ่งเจอกับพวกโตที่แม่งพุ่งไปพุ่งมาเก่งๆด้วยเนี่ย มันจะทำให้ ulti ของอายากะว่าวบ่อยมากเลย แต่มันก็มีวิธีแก้ไขอยู่นะครับ นั่นก็คือเล่นอายากะเป็นสายแช่แข็ง เพราะว่าอายากะสายแช่แข็งเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูขยับไปไหนไม่ได้ ซึ่งมันจะทำให้ ulti ของอายากะโดนศัตรูแบบเต็มๆหน้าเลย และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครกำลังมีปัญหากับพวกอบิสไอ้2ตัวเนี่ยจำชื่อมันไม่ค่อยได้เหมือนกัน คือถ้าใครกำลังมีปัญหากับไอ้2ตัวนี้อยู่นะ ถ้าคุณมีอายากะในทีมเนี่ยคือไอ้2ตัวนี้เละเป็นขี้แน่นอน กลุ่มดาวที่ผมแนะนำสำหรับอายากะเนี่ยเอาจริงๆคือ C0 มันก็เก่งมากแล้วนะ แต่ถ้าอยากให้อายากะมันเก่งไปมากกว่านี้อีกเนี่ยก็แนะนำแค่ C2 ก็พอแล้ว เพราะว่า C2 เนี่ยมันจะทำให้ ulti ของอายากะทำ damage ออกมาเป็น 3 แฉก ซึ่งมันทำให้ ulti ของอายากะมี damage เพิ่มขึ้น แถมโดนศัตรูได้กว้างขึ้นด้วย เวนติเป็นตัวละครที่อยู่ในตำแหน่ง support กึ่งๆ DPS นิดนึง โดย skill ของเวนติเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย gameplay ของมันเข้าถึงง่ายมากๆ ความสามารถในการ support ของเวนติก็คือการรวบศัตรูมาให้อยู่ในจุดเดียวกัน และระหว่างการรวบเนี่ยมันจะทำ damage ใส่ศัตรูไปด้วย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเวนติก็ยังคงเป็นตัวละครที่ดูดแรงที่สุดในเกมอยู่ แต่ถ้าพูดถึง content ปัจจุบันเนี่ยเวนติมันอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นมากเหมือนเมื่อแต่ก่อนแล้ว เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีศัตรูมาใหม่หลายประเภทมากๆ และมันก็มีศัตรูบางตัวที่เวนติเนี่ยเขาไม่สามารถดูดได้ ก็ยกตัวอย่างเช่นศัตรูจำพวกบอสต่างๆ Ruin Guard และก็ศัตรูตัวเล็กๆบางตัว เวนติเขาก็ไม่สามารถดูดได้เหมือนกัน มันก็เลยอาจจะทำให้ความน่าเปิดตัวละครเวนติเนี่ยลดลงมาจนต้องพิจารณาอีกทีว่ามันจะคุ้มค่ากับ ID เราจริงๆไหมศัตรูในเกมนี้ที่เวนติสามารถดูดได้เนี่ยผมตีสัก 75% จากศัตรูทั้งหมดของเกมนี้ละกัน นอกนั้นก็คือเวนติไม่สามารถดูดได้ กลุ่มดาวที่แนะนำมันก็เหมือนกับอายากะเลย นั่นก็คือแค่ C0 ก็พอแล้ว กลุ่มดาวอื่นเนี่ยมันเหมือนกับ DLC ที่แถมมาเฉยๆ โอเคมาต่อกันในส่วนของตู้อาวุธกันนะ ดาบของอายากะเนี่ย stat รองมันจะเป็น Critical Damage ซึ่งมันช่วยเพิ่ม damage ให้กับตัวละครได้เยอะมากเลย ตัวละครที่ใช้อาวุธชิ้นนี้ได้ดีเนี่ยมันก็จะมีอายากะแล้วก็เคอฉิงสองตัวนี้จะใช้ได้ค่อนข้างดีมากๆเลย ส่วนธนูของเวนตีเนี่ยมันจะเป็นธนูที่เน้นไปทาง support มากกว่า ซึ่งความสามารถในการ support ของธนูอันนี้เนี่ยหลักๆ มันก็คือการเพิ่ม damage และค่าชำนาญธาตุให้ทั้งทีมนั่นแหละ ตัวละครที่ใช้อาวุธชิ้นนี้แล้วเหมาะเนี่ยจะมีเวนติและก็ฟิเชียล โดยรวมตู้อาวุธมันก็ค่อนข้างดูดีนะ จะกดอาวุธอันไหนมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตู้ตัวละครและตู้อาวุธ rerun แบบรวบรัด ผมเชื่อเลยว่าแต่ละคนเนี่ยคงจะมีตัวละครในใจกันแล้วใช่ไหมว่าอยากจะได้ตัวไหนกัน ถ้าอยากได้ตัวละครตัวไหนหรืออาวุธชิ้นไหนก็ตาม ก็ขอให้เกมมันออกในสิ่งที่เราอยากได้นะครับ ส่วนตัวละครสีดาวในตู้เนี่ยถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย